สวัสดีทุกคน วันนี้ให้พวกเรามาเล่นเกมอื่นกันบ้างนะ วันนี้เรามาเล่นเกม สึนามิ กันนะฮะทุกคน เกมสึนามิก็ขอให้ ให้หลบสึนามิที่มาอู้นี่ไง มาแล้ว ต้องเดินไปถึงสุดเราจะได้ชนะแมกัน อุ้ยเพื่อนขอหน่อย ขอนั่งด้วย ขับสิ เออไปเองก็ได้ แล้วทุกคน นี่ไงมีเพลงมาแล้วทุกคนแล้วทุกคนมันมีที่หลบอยู่ตรงนั้นด้วย เห็นไหมน่ะ งำงำงำ งำงำงำ เขาว่ากันว่า ถ้าสึนามิมาเราต้องหลบนะทุกคน นี่ไงเพื่อนเขาเข้าไปแล้ว กูเซฟ ไม่เอาอะ สึนามิมามันจะใหญ่ไหม โอ้โหโหโอ้ ไปดีกว่า กระโดดโอ้ กระโดดยังไม่รอดเลยทุกคน ก็มันลื่นไงทะเลอ่ะ อ่ะทุกคนอ่ะ ขึ้นติดเดียวเอง นี่ขึ้น พี่เออกระโดดไม่ได้อะทุกคน มันกระโดดบ่ได้ กระโดดบ่ได้สักทีฮูฮู ฮู ก้อนหินก้อนใหญ่ ช่วยด้วย เอ๊ ตายยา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 ย เด็ก อีกแล้วเหรอเพื่อนขยันกด สึนามิจังเลยทุกคน อีเพื่อน ขยันกดจัง ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ อีกหนึ่งปีกว่าจะถึงเดินช้ามากเลย เฮ้ย แอบดูก่อนว่ามี อืมอืม เงี้ยไง ไปต่อกันดิคน แง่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  stamina แง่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  แง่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  แงมแงมแงม บทใช้ ซื้ออะไรเนี่ยเนี่ย ตอนนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส เดี๋ยวทุกคนตรงนี้มันเป็นกำแพงหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ว้าว สวัสดีลุง รู้ไหมว่าข้างนอกมันมีอะไรอยู่อะ แล้วนี่คือห้องอะไร ลุงนี่มันที่แอบหรือไงเนี่ยสุดยอดไปเลยลุง ลุงสร้างที่นี่เฮ้ยลุงขอหน่อย ข้างในกำลังชุลมุนชุลจนกันอยู่ ขอไปดูกัน อู้ ไปต่อ เย่ มานี่ อันนี้ปิดเพลงนะฮะ ตอนนี้ปิดเพลงเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่นี่ ขอเปิดเพลงก่อนเฮ้ยเปิดเสียงนี่ก็สุดเลยแล้วเนี่ย สวัสดีเพื่อนมาหลบสิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเห็นไหม นี่ไงเพลงมาแล้ว ไปดู โอ้ย เบ ไปต่อ อมิตาพูดอมิตาพูด เมื่อกี้ตอนที่ขึ้นสึนามิมามันรู้สึกว่าตรงนี้มันมีน้ำทะเลเทลงมา ฝนเทลง นั่นมันใช่สึนามิจริงนี่นะ แล้วทุกคน มีอะไรไปอีกบ้าง อุ้ยน่าไปจ้า <laughs> เดี๋ยวมีอะไรให้ซื้อบ้างนะ อุ้ย กี่บาท แล้วทำไมฉันไม่ซื้อตั้งแต่เลย อันเนี้ย ฉันไม่ฉันไม่ซื้อตั้งแต่เลยกี่บาท โอเคซื้อก็ได้ ไปไปกัน อันนี้วันนี้เปลี่ยนชุดนะทุกคนถอดหมวกออกด้วยนะ พอรู้สึกว่าร้อนๆนิดหน่อย เพื่อน ดูเลือดของเรือของคุณดิ ฉันไปแล้ว ไม่สน สวัสดีเพื่อน เสร็จแล้ว โอ้โหโห อืม เอานุบ เดินตอบนี่ทุกคนคืออะไรเนี่ย ฮะ เพื่อนเรืองแสงได้ เฮ้ย เฮ้ย เราเห็นด้วย พอไม่มีน้ำมันก็ยังถ่ายได้นะทุกคน หยุดได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ เพื่อนไปยืนอะไรตรงนั้นฉันขึ้นไม่ได้ฉันอันนี้พายเรืออยู่ ฮะ ขึ้นได้ด้วย เมื่อกี้เมื่อกี้มองเป็นเท้าแมวนะทุกคนเฮ้ยที่ไหน เฮ้ยที่ไหน ฮะ พวกเราพวกเราออกนอกแมป ดูดิเรือเรา หายอ่ะเรือหาย มูฮ่าฮ่านี่ไง เดี๋ยว กดกด เท่าไหร่เท่าไหร่ เข้าเข้าประตู ว้าย อุ้ย ไปซื้อของดีกว่านี่อะไร อ๋อถ่ายรูปอ่ะ ผ่านหนึ่งโอ้ย สองสาม อ๋อเอาไว้ถ่ายรูปนี่เอง ซื้อต่อเนี่ยทุกคนอันเนี้ย โอ้ยทำไมพวกเราไม่ซื้อตั้งแต่แรกอะ ไม่ใช่ครับ โอ้ทะเลแสนงามฟ้าที่ทำสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ใน ทะเล อดสิ่งนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ขึ้นเท่าเท่านี้เหรอบิ๊กบิ๊กอันนี้ขึ้น เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยเรียบร้อยแม่แม่แม่จ๋า อู้ นึกว่าเขาได้อะ เน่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  คือเล็กๆว่าละคือเล็กๆใช่ไหม คือเล็กๆใช่ไหมไหนอ่ะ ฮะ กระโดดไม่ทันกระโดดไม่ทันกระโดดไม่ทัน กระโดดไม่ทันเมื่อกี้เพื่อนเรืองแสงได้ไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างในมีอะไรไหม มีแต่ตู้เซฟเนี่ย ไปเลยเข้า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  ไหนอ่ะ ครับดูนี่มันจะ ด้านหลังเราใช่ไหม อ๋อ เนี่ยพอกระโดดแล้วเราปิวคืออะไร หอ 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 เออ อ่า บาย อย่าลืมกดติดตาม เอ้า นึกว่าตัวเองตายไปแล้ว มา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  อืม ทำไมฉันวิ่งหนืดจังอ่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นแรงใจนะเจอกันใหม่คลิปหน้า